สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิด Channel มาแล้วจ้านะคะ อ่ะ พี่นิดจะมาแบ่งปันในเรื่องการของการเริ่มต้นการขายของออนไลน์นะคะเขาทำกันยังไงเนาะพี่นิดก็มาเทคนิควันที่5นี้แล้วนะคะ เรื่องของความขายดีอันดับแรกค่ะนะ เราต้องขายตัวเองก่อนนะทุกคน คือสินเนี่ยนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้กระเป๋าดักทรัพย์ด้วยนะคะ มารีวิวกระเป๋าดักทรัพย์ด้วยนะคะ ทุกคน เริ่มจากการขายของอะไรเราเริ่มกันยังไง คือด้วยความที่นะคะ ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้มีตังค์ซื้อกระเป๋าดักทรัพย์นะ แล้วใช้ความเชื่อค่ะ เรียนรู้คลิปมหากาพย์ค่ะ เหมือนกันกับทุกคนที่มาสนใจกระเป๋าพี่นิดเลยนะคะ พี่ลอง หลอกจิตตัวเองค่ะ ลองแกล้งเชื่อ ลองทำให้ตัวเองมีความสุข มีความสุขจากหัวใจด้วยนะณตอนนั้นนะคะ แต่ทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราปล่อยวาง ได้มากขึ้น เมื่อวันนี้เป้าหมายของเราคืออยากเป็นยูทูบเบอร์นะอ่ะเป้าหมายของพี่เป็นยูทูบเบอร์สายความรู้นะคะ สายรีวิวสินค้า สายเฮฮาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแล้วทีเนี้ย กับการทำช่อง TikTok ค่ะ พี่มาสายความรู้นะ มาสายให้เกี่ยวกับวิธีการขายของออนไลน์ อ่ะในขณะที่เรากำลังทำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเห็นด้วยอ่ะ มีเพื่อน ที่เขาอาจจะอยากเห็นว่าเราพี่หาโดนค่ะ อาจจะว่าเราสตอเบอแหลหรือว่าอะไรอย่างต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะพี่อยากจะบอกน้องๆ อยากจะบอกเพื่อนๆ ที่หันตัวเองเข้ามาขายของออนไลน์ค่ะนะคะ คนที่เขาเป็นเพื่อนสนิทเราจริงค่ะ ถ้าเขารักเราจริงอ่ะเขาจะสนับสนุนเราให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คนคนนั้นเขาไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริงของเราหรอกค่ะนะคะ อย่าไปสนใจเลยนะคะ เอาคิดแค่นี้คิดอย่างเงี้ยวันนี้เราจะเริ่มต้นการขายของออนไลน์ใช่ไหมเราจะมาขายกระเป๋าดักทรัพย์จะมาขายสบู่พิงค์เลดี้กับสบู่นาดากับพี่นิดใช่ไหมอ่ะคิดแค่นี้ค่ะ คิดบวกค่ะ คิดแล้วก็ลงมือทำ วันคิดแค่นี้ว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร เราทำเพื่อลูกเราทำเพื่อครอบครัวเรา ถ้าวันนี้สักวันหนึ่งเรามีคนติดตามช่อง YouTube มากขึ้นมากขึ้นอ่ะมีลูกศิษย์ลูกหา มีตัวแทนเข้ามาร่วมทีมกับเราเยอะแยะมากมาย เราจะมีรายได้เยอะขนาดไหน คิดแค่นั้นค่ะทุกคน คิดแค่ว่าวันนี้เราทำแล้ว เราขายของว่าง่ายซะ ถ้าวันนี้เราขายแล้วมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น พี่นิดอยากจะให้ทุกคนทำค่ะ วันนี้เราลงทุนนะ สิ้นเดือนออกเงินออกลงทุนซื้อกระเป๋าดักทรัพย์1ใบเนี่ยนะคะ ทุกคน แต่ส่วนมากนะคะ ลูกค้าทุกคนค่ะนะคะ ทางแบรนด์นะ โดยเฉพาะตัวพี่เอง แล้วก็ทางแบรนด์ไม่มีใครได้ควักเงินตัวเองซื้อเลย นะคะ กล้าการันตี แต่ก็มีบางคนที่ลูกค้าเขารู้อ่ะเขารู้จักเขาเห็นกระเป๋าแล้วมันสวยอ่ะสวยแล้วแบบ คือมันหาไม่ได้แล้วกระเป๋าแบบนี้ที่ก็ทำมาลอกเลียนทำคล้ายๆกับแบรนด์เนมนะคะกระเป๋าดักซับเนี่ยทำมาเหมือนกับแบรนด์เนมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะไม่ได้ทำไม่เปรียบเทียบกับสำเพ็งไม่เปรียบเทียบกับทั่วไปเปรียบเทียบกับแบรนด์เนมราคา 4-5 หมื่นเปรียบเทียบกับความเฮงของเงินหลักล้านของบูชาองค์พระต่างๆเลยค่ะนะคะคือ ความเชื่อที่แม่ครูสิตาได้มาแบ่งปันนะคือการ นอกจากเชื่อในหลัก ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนาะ คือ การลงมือทำขายของออนไลน์เนี่ย นำพาตัวเองทำธุรกิจออนไลน์ภายใน1 เดือนจับรายได้หลักล้านอะทุกคนแต่ครูก็ขายมาก่อนหน้านี้ครูทำจนภายมันก็พี่ก็เคยเป็นแบบพี่ขายมาเรื่อยอยู่ดีพี่ก็ขายได้เดือนละ500 ซองทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะอ่ะ เงินจากโลกออนไลน์เนี่ยมันได้จริงๆค่ะทุกคน ขอแค่เราขยันทำแต่ถ้าทำเล่นๆหลอกๆแหลกๆอ่ะมันไม่ได้จริงๆค่ะนะคะเราไม่ได้ใจลูกค้าหรอกค่ะนะคะ ใช่เขาอาจจะทักมาถามเราแต่ถ้าเราสมมติว่าเขาทักมาถามเราแล้วยังไม่โพสต์อีกเลยอ่ะ เราไม่ได้ใจลูกค้าค่ะนะ Facebook นี่คือ ถ้าเราเข้าใจในการแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้นะเราจะสามารถหาเงินได้เยอะมาก กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยทำมาเพื่อ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นฮวงจุ้ยในเรื่องของการดึงดูดเงินใส่เงินได้ถึง 400,000 คือเราจะมาช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้ยกตัวอย่างเช่น บางคนทำงานประจำตกงานเลี้ยงลูกอยู่เหมือนพี่นิดเนี่ยรายได้ไม่พอจริงๆนะบอกเลยแล้ววันนี้ถ้าทุกคนอยากมีเงินมากขึ้นอยากร่ำรวยมากขึ้นอย่ามีแค่ความอยากจงอนุญาตค่ะให้ตัวเองประสบความสำเร็จเถอะค่ะนะแค่คุณก้าวขาเข้ามาทำออนไลน์ คุณก็คือคุณประสบความสำเร็จแล้วทุกคน แค่คุณกล้าลงทุนคุณก็มีรายได้แล้ววันนี้คุณซื้อเงินซื้อกระเป๋าใบหนึ่งอ่ะเงินไม่หายไปไหนเลยนะเงินอยู่ในกับกระเป๋า คุณมีแค่ตัวคุณอ่ะ ลงหัวใจแล้วก็ลงแรงในการโพสต์ขายโอ้ ขออภัยอ่านคลิป ลูกค้าไอ้คอมเพื่อนๆในเฟซคอมเมนต์มา เนี่ยอย่างน้อย เราหาได้เสริมเราหาได้เพิ่มก็จะทำให้ตัวเราเองมีเงินเก็บมากขึ้นจริงไหมทุกคนเรียนรู้ฟรีค่ะเหตุผลเรื่องเงินเอาไว้ที่หลังตอนนี้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเรื่องงานค่ะนะ หรือตอนนี้หนูไม่มีความสุขหนูเรียนรู้คลิปมหากาพย์อ่ะหนูจะรักตัวเองมากๆเลยนะคะก็พี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะในช่อง YouTube นี้นะคะอ่ะทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาให้ทุกคนอธิษฐานจิตแล้วก็สะกดจิตตัวเองแบบนี้นะคะ ขอบคุณสมองนะฉันรักเธอนะขอบคุณผิวนะฉันรักเธอนะขอบคุณหูนะฉันรักเธอนะ ฉันมีสมองอัจฉริยะขอบคุณหัวใจที่ยังมีลมหายใจอยู่ฉันรักเธอนะขอบคุณมือทั้งสองข้างฉันรักเธอนะที่ช่วยฉันหยิบจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทองให้เราตอกย้ำตัวเองว่าเงินมันหาง่ายอ่ะขายอะไรก็ขายดีอ่ะ ขอบคุณสมมติว่าเราลดน้ำหนักใช่ไหมขอบคุณหน้าท้องที่แบนราบ ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่จะนำพาให้ฉันไปตรงพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองสมมติว่าคุณสักวันหนึ่งอ่ะคุณประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะแล้วคุณจะไปไหนอ่ะพี่ก็บอกตัวเองบอกขาตัวเองพี่ไว้ว่าพี่จะพา ตัวพี่เองไปเที่ยวทุกพื้นที่ที่พี่อยากไปถ้าพี่ประสบความสำเร็จ เห็นไหมถ้าวันนี้เรามีเงินเป็นกอบเป็นกำเรามีเงินเหลือเก็บ เราจะไปไหนก็ได้จริงไหมทุกคน นะคะวันนี้นะ เปิดใจแค่เปิดใจมานะเริ่มต้นการขายของออนไลน์เอาแค่หัวใจมาในยุคนี้คนสำเร็จของเราเนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์กระเป๋าดักซับเนี่ยค่ะแม่ครูสิตาเนี่ยนะคะ ครูก็ไม่ได้ใช้ทุนตัวเองสักบาทเลยนะคะ มีตัวแทนมีผู้คนมาร่วมลงทุน จากการให้ความรู้คลิปมหากาพย์นี่แหละนะคะจากการขายตัวเองแบบเนี้ยคือคนสำเร็จอะแม่ครูลุงอีกอย่างนึงคือแม่ครูสิตาเรียนกับแม่ครูลุงนี่คือแม่คนที่สองของพี่นิดที่แบบว่าให้ความรู้ตอนที่ขาย Apple Detox พี่ไปเจอคลิปเดียวของแม่ครูสิตาค่ะแม่ครูว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับพี่ก็จำคีย์นั้นค่ะพี่จะให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเยอะมากแล้วถึงเวลาลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้ลูกค้ามาซื้อให้ความรู้แก้ปัญหาลูกค้าพี่โพสต์อยู่แค่นี้ แล้วมันก็สามารถ ทำให้เราขายได้วันนี้ทุกคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินน่ะ หรือไม่มีความสุขอันดับแรกค่ะภูมิใจในกับชีวิตตัวเองก่อน ขอบคุณบอกรักแล้วก็โปรแกรมเองฉันมีสมองเงินล้านฉันสามารถเนรมิตเงินได้ฉันสามารถมีความรู้มากพอที่จะหาเงินได้จำนวนมหาศาล ฉันโชคดีมากฉันมีแต่คนรักและเมตตามีแต่คนสนับสนุนฉันเหมือนพี่นี่ขายของอะไรพี่ก็คิดแบบนี้ค่ะ พี่ไม่รู้หรอกว่าใครจะมาซื้อพี่แต่มีความเชื่อว่าเฮ้ยสักวันมันก็ต้องมีคนที่เขาอยากได้กระเป๋าเราอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาเอง พอถึงเวลาก็มาจริงๆก็ทักมาเยอะแยะมากมายเหมือนเพื่อนที่ในเฟซนี่ก็ยังมีอยู่ก็ยังไม่ไปไหนหรอกเขาก็เห็นพี่ขายอยู่นี่แหละนะคะแต่ตอนนั้นอ่ะพี่ไม่ทำเต็มที่เดี๋ยวทุกวันนี้พี่จะทำจริงจังแล้วอ่ะคือเราโพสต์ไว้มีใครสนใจอยากเป็นตัวแทนไม่มาเป็น20คนรู้ป่ะกำไร300ถึง5,000อยากได้เงิน แต่ทุกคนแบบ ไม่เปิดใจอ่ะ วันนี้ทำงานประจำ รายได้เป็นหมื่น เราแบ่งเงิน 2,000 กว่าบาทเนี่ยมาลงทุนอ่ะซื้อกระเป๋าให้ตัวเองแล้วก็มาโพสต์ขายก็จะทำให้เรามีรายได้เข้าบ้านอีกเยอะแยะมากมาย คนอื่นเขารวยได้เราก็รวยได้คนอื่นทำได้เราก็รวยได้ทุกคนนะคะ ถ้าเหมือนวันเนี้ย ในยุคโควิดแบบนี้เนาะ <coughs> เราไม่ส่งของเองใช่ไหมเราไม่สะดวกที่จะส่งของเอง บริษัทเป็นคนส่งให้ เราเอาภาพมาโพสต์ได้เลย ไม่ต้องไปสนใจใคร ภาพเราส่งของจริงบอกเขาไปเลยว่าส่งจริงค่ะนะคะ ส่งจริงไม่ต้องไม่โกง เชื่อถือได้เราเป็นคนซื่อสัตย์ บอกลูกค้าไปเลยค่ะโพสต์ลงเฟซให้เขารู้ไปเลยว่าเราเป็นคนจริงใจ ที่เหลือ ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ ให้เขาไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์เองค่ะเขาเรียนรู้แล้วแบบ เขาจะบอกเลยว่าหูกระเป๋าใบนี้คุ้มค่ามาก กับการที่แบบทำให้เขามีความสุขอะ ทำให้เขาดึงดูดยอดธุรกิจได้ทำให้เขาค้าขายดีอะทำให้เขาชีวิตครอบครัวเขามีความสุขทุกด้านอะ ขนาดพี่นี่ยังยอมจ่ายเลยค่ะนะคะพี่นี่ก็เชื่อว่าลูกค้าทุกคนที่เรียนรู้คลิปมหากาพย์ถ้าตั้งใจเรียนจริงๆอ่ะแล้วเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตอ่ะ หรือเอาไปขายของความรู้เอาไป ขายเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ย โอ้พี่นี่โคตรแบบกล้าการันตีเลยว่าทุกคนแบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ อย่างน้อยมีความสุข <coughs> สิ่งหนึ่งที่คนเราอ่ะ หาไม่ได้คือความสุขจริงๆนะ อันที่แบบว่าเฮ้ยเราเจอเรื่องอะไรแล้วเราจะปล่อยวางได้อ่ะ มันทำไม่ได้มันทำยาก แต่ก่อนนะทุกวันนี้ง่าย คนนี้เหรอมันมาทำให้เราแบบ สลัดออกจากสมองเลยไปเลย ไม่ใช่คุณไม่เอา <laughs> อะไรเงี้ย ทำให้ตัวเองมีความสุขได้เลยนะนะคะเรียนรู้21วันเท่ากับคุณมีเงินล้าน คุณเอาความรู้ที่ครูให้เนี่ยไปทำช่องยูทูบเบอร์ให้ดังก็ได้ เอาความรู้ที่ครูให้เนี่ยไปทำ TikTok ให้ดังก็ได้ หรือ ขายของใน Facebook ให้คุณรวยก็ได้ แต่อยู่ที่ความขยันของเราด้วยว่าเราจะมีตอนไหนนะ ใครที่สนใจนะคะ กระเป๋าดักทรัพย์สอบถามได้ นะคะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์เกือกม้าทุกคน คือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ไม่เชื่อไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเกือกม้าได้เลยว่าเฮงยังไง นี่คือเขาจะไปอยู่กับเจ้าของค่ะนะพี่นี่ก็อธิษฐานจิต ให้เจอกัลยาณมิตรที่จะมาเป็นแสงสว่างด้วยกัน สมมติว่าคุณมาซื้อกระเป๋าใช่ไหมคุณได้ เป็นตัวแทนด้วยใช่ไหม แต่คุณจะได้ช่วยเหลือสังคมด้วย พอคุณก็มาใช้ความเชื่อเนี่ยไปช่วยเหลือผู้คน คือมีอีกหลายล้านคนที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล อยากให้เขารู้ แล้วก็อยากให้เขากล้าเข้ามาขายของออนไลน์ อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย